ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้เรามารื้อบ้านกันนะคะ ลูกค้านะ รื้อบ้านกันที่พิษโลกนะคะ ลูกค้า มา วันนี้นิชาจะมานำเสนอบานนะคะ บานประตูหน้าต่างแล้วก็บานประตูนะคะ ซึ่งเป็นบานเต้าไม้สักทองทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ บานเต้าสักทองทั้งหมดนะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมด บานเต้าแบบนี้จะมีอยู่6ชุดนะคะ ลูกค้านะ บานเต้าแบบนี้มีอยู่6ชุดนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าลูกค้าต้องไปทำวงกบใหม่นะคะสำหรับ ชุด วงกบจะไม่มีแล้วนะคะ แต่บานสภาพยังโอเค สภาพร้อยเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นไม้สักนะคะ ลูกค้านะ ไม้สักทองเราจะไม่เป็นอะไรแต่วงกบอะไปแล้วนะคะ ปวกกินไปแล้วนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ เพราะว่าอายุเยอะมากนะคะ80 ปีแล้วนะคะ ลูกค้าหลังนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีสายฝนอย่างนี้นิชาแถมนะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็จะมี โอ้โห บานนะคะบานสายฝนชุดใหญ่เลยนะคะ เปิดได้3ช่องตรงนี้นะคะ ความสูงอยู่ที่2 เมตร 2 เมตรเท่าไหร่นะ สูงเท่าไหร่นะ2 เมตร 20นะคะ ความสูง2 เมตร 20นะคะ ลูกค้านะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะมีชุด บานประตู นะคะ ชุดทางเข้าบานประตูมีอยู่1ชุดนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับบานเต้านะคะ ดอกพิกุลนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จะสูงอยู่ที่2 เมตรนะคะ2 เมตรกว้างอยู่ที่เมตรหนึ่งนะคะ ลูกค้ากว้างเมตรสูง2 เมตรนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีประตูหน้าต่างบานทึบนะคะ4ช่องนะคะ4ช่อง แล้วก็จะมีหน้าต่างกระจกนะคะนี่กระจกแล้วพร้อมลูกกรงสวยๆให้เลยนะคะ ลูกค้านะ พร้อมลูกกรงเหล็กดัดนะคะ ลูกค้าหน้าต่างเหล็กดัดของเราจะมีอยู่ทั้งหมด9ชุดนะคะ ลูกค้าทั้งหลังนะคะ นี่นะคะ หน้าต่างเหล็กดัดนะคะ ลูกค้านะ สี่ช่องนะคะ ลูกค้า เหล็กดัด4ช่องบ้าง2ช่องบ้างนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับเหล็กดัด นี่นะคะ หน้าต่างเหล็กดัดสวยๆเลยนะคะ ทั้งหมดมี9ชุดนะคะ ลูกค้านะ บานทึบหน้าต่างเหล็กดัด9ชุด แล้วก็จะมี บาน สายฝนเห็นไหมคะลูกค้านี่นะคะบานสายฝนสวยๆเลยนะคะ ทั้งหมดจะเป็นสักทองทั้งหมดเลยนะคะลูกค้า นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็บานสายฝนนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ คู่นี้จะเป็นสายฝนนะคะ เดี๋ยวนิชาพาไปดูข้างในนี่นะคะ นี่นะคะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะเป็นบานสวยๆเลยนะคะสำหรับบานสายฝนแบบนี้ของเราจะมีอยู่4ชุดนะคะ ลูกค้านะ ทั้งหลังจะมีอยู่4ชุดนะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปชมบนบ้านนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็จะมีหน้าต่างเหล็กดัดนะคะ ลูกค้าหน้าต่างเหล็กดัดอยู่2ชุดนะคะ แล้วก็กระจกชุดหนึ่ง นะคะ วันนี้เรามาลื้อกัน ที่พิษโลกเช้าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นหน้าต่างนะคะ ลูกค้า หน้าต่างบานทึบอย่างเงี้ยจะมีทั้งหมด18บานเลยนะคะ บานทึบรวมโอ้โห บานทึบที่รวมหน้าต่างนะคะ นี่นะคะ หน้าต่างบานทึบนะคะ ทั้งหมด18ชุดนะคะ ลูกค้านะคะ แบบนี้นะคะ18ชุด แล้วก็ชุดกระจกก็จะมีอยู่4ชุดนะคะ ลูกค้านี่ กระจกบานเกล็ดอย่างเงี้ยรวมเบ็ดเสร็จนะคะ4ชุด แล้วก็ บานทึบอย่างนี้มีอยู่6ชุดนะคะ ลูกค้านะ เอ้ยบานทึบมีอยู่5ชุดนะคะ ลูกค้าบานทึบมี5ชุด แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นบานเต้านะคะ ประตูบานเต้าสวยๆเลยนะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวนะลูกค้านะ นี่นะคะ ไม้สักแผ่นเดียวนะคะ ไม้สักแผ่นเดียวอยู่ที่หน้า20เลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้ นี่นะคะ นี่เป็นไงคะลูกค้าสวยงามเลยนะคะ บานเต้าชุดนี้นะคะ สวยงามไม้ร้อยจริงๆค่ะ ได้ไปพร้อมวงกบนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วก็มา3ช่องที่นิชาชี้ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ อันนี้บาน3ช่องนะคะ แล้วก็จะมีบานสายฝนนะคะ บานสายฝน บานสายฝนเราจะมีทั้งหมด4ชุดนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ บานสายฝน เดี๋ยวเรามาดู ใกล้ๆกันนะคะ นี่คือบานสายฝนนะคะ สวยๆเลยนะคะ มี4ชุดนะคะ สวยๆงามๆกันเลยนะคะ ลูกค้า เราจะเคลียร์พื้นที่กันแล้วนะคะ เพื่อที่จะ ย้ายไม้ตรงนี้ลงไปให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะรื้อพื้นกันแล้วนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวนิชาจะพามาดู บานเต้าอีก ชุดหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ บานเต้า ไม้สักทองของเรานะคะ สวยเลยนะคะนี่ชุดนี้นะคะ ชุดที่ยังไม่ได้รื้อนี่คือไม้ร้อยเลยนะคะ ได้พร้อมวงกบเลยนะคะลูกค้านะ ได้พร้อมวงกบไปเลย2ชุดนี้นะคะ ข้างบนนะคะ ทั้งหมด ก็ จะมีบานหน้าต่างบานทึบ5ชุดนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็บานกระจก4ชุด แล้วก็ หน้าต่างที่มีเหล็กดัดนะคะ ที่มีเหล็กดัดด้วยนะ9ชุด ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ที่18ชุดนะคะ ลูกค้านะหน้าต่างนะคะ ส่วน หน้าต่างก็จะมีชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ว่า3ช่องนะคะ ที่3ช่องนั่นอีกชุดหนึ่งนะคะสำหรับหน้าต่างนะคะ แล้วก็จะมีประตูเต้านะคะ ลูกค้าประตูเต้าที่นิชาถ่ายตั้งแต่ข้างล่างลงมาจนถึงข้างบนนี้นะคะ ประตูเต้าแบบนี้6ชุดนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็บานสายฝนนะคะ ลูกค้าบานสายฝนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ลวดลายแบบนี้นะคะ นี่นะคะลวดลายแบบนี้เขาเรียกว่าบานสายฝนนะคะ ลูกค้านะ บานสายฝนบานสายฝนจะมีอยู่4ชุดนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็มีประตูทางเข้า ทางเข้าบ้านเมื่อกี้นะคะ ประตูเต้า1นะคะ ลูกค้า รวมทั้งหมดจะมี13ชุดนะคะ ประตูนะคะ ประตูของเราทั้งหมดจะมี13ชุดเลยนะคะ31ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งประตูหน้าต่าง ทั้งหลังเนี่ยนะคะ จะมีอยู่31ชุดนะคะ ลูกค้า31ชุด31ชุดนี้มานิชาจัดเหมาไปเลยนะคะ ลูกค้า31ชุดนี้จัดเหมาไปอยู่ที่ 25,000พอนะลูกค้านะ เราเหมากันไปแบบถูกเลยลูกค้า ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ทั้งหมด30กว่าบานนะคะ30กว่าบาน 25,000นะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะ